Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer day.
สวัสดีครับ พบกับลุงไมค์คูโบต้าเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับลุงไมค์คูโบต้าจะพามารู้จักกับรถรุ่น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับสองรุ่นข้างหลังนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับผมเวลาเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้งานนะครับต้องดูลักษณะงานนะครับว่ารถที่เราซื้อไปรุ่นที่เราใช้ไปนะครับตรงกับลักษณะงานที่เราจะใช้ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้ลุงไม้มีคำตอบนะครับจะให้ท่าน ผู้ชมหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่จะซื้อใหม่นะครับได้เลือกได้ถูกต้องนะครับตามลักษณะงานของตัวเองนะครับตามลุงไม้มาซ้ายมือนะครับตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับจะสังเกตได้ว่า ล้อยางของเขานะครับจะยกสูงนะครับ นะครับตัวนี้ครับเป็นรุ่น Hilux นะครับหรือว่า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ Shuttle Hydraulic นะครับหรือว่า Hydraulic Shuttle เนี่ยนะครับเป็น Hilux คือดอกยางยกสูงนะครับรถรุ่นนี้นะครับแนะนำนะครับไว้เหมาะกับการลงพื้นที่ทำงานในนาน้ำหรือในนานะครับผมก็คือออกแบบมาเพื่อให้ดอกยางสูงนะครับนะมาดูได้ครับ นะฮะดอกยางจะ สูงนะครับแล้วก็ล้อจะเรียวนะครับเล็กนะครับ กว่ารถดอกยางธรรมดานะครับที่ลุยในแบบของพืชไร่นะครับตัวนี้จะเหมาะกับการลุยน้ำลุยโคลนลุย ในพื้นที่โคลนตมต่างๆครับจะทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ smooth มากขึ้นนะครับพื้นที่ลักษณะงานนะครับผมตัวนี้ถ้าลงไร่ลงลงไร่ลงสวนถามว่าโอเคไหมก็ทำงานได้นะครับแต่การสึกหรอของดอกยางตัวนี้ครับจะ หมดเร็วกว่าปกติทั่วไปนะครับเพราะว่าเวลางานไร่เนี่ยดอกไปเจอดินแข็งๆเข้านะครับดอกตัวนี้ก็จะปั่น ปั่นดินทำให้รู้สึกว่าการสึกหรอตัวนี้เยอะขึ้นนะครับผมมาดูรอบๆเลยนะครับผมลักษณะดอกยางของเขานะครับ นี่ครับ นะครับถามได้เลยครับถ้าเข้าไปหาแถวตามโชว์รูมนะครับต่างๆนะครับของคูโบต้านะครับก็ บอกกับเซลล์หรือว่าทีมงานขายของเขาได้นะครับว่านี่คือรถ ลักษณะงานที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นพื้นที่ ทำในนาซะส่วนใหญ่นะครับลงไร่ลงสวนบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากได้รถที่มันเป็นแบบ สามารถลุยนาน้ำลุยในทำงานในนาได้ดีนะครับก็คือเป็นรถรุ่นนี้เลยนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับตัวไฮรักนะครับล้อยางไฮรักดอกสูงตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับแนะนำให้นะครับ แล้วมาดูตัวดอกธรรมดานะครับมาเทียบกับตัวเมื่อกี้นะครับดอกต่ำกับดอกสูงนะครับตัวนี้คือ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับที่ใช้ในงานไร่นะครับงานสวนนะครับ ดอกจะต่ำจะเตี้ยกว่า รถรุ่นเมื่อกี้มากนะครับผมมาดูเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดอกของเขาก็จะแก้มก็จะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ดอกก็จะต่ำกว่านะครับแล้วก็หนากว่า นะครับผมดูนี่นะครับเหมาะกับงานแบบงานงานงานดันนะครับเพราะว่าตัวนี้แก้มใหญ่ก็ลงน้ำเต็มนะครับพอเต็มพอเต็มล้อปุ๊บเนี่ยการดันก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็การตะกุยต่างๆการล้อจะฟรีเรื่อยต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะจะจะทำงานสึกหรอน้อยกว่าตัวยกสูงนะครับถ้าเอาตัวยกสูงมาทำงานแบบเนี้ย ดอกยางเปลืองนะครับตัวนี้ก็คือออกแบบมาเพื่องานไร่งานสวนงานดันนะครับต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับเวลาที่จะ คุณลูกค้าที่หรือว่าพี่น้องที่จะซื้อไปนะครับ บอกกับเซลล์ให้ชัดเจนเลยนะครับว่าเราเอาไปใช้ในงานดันนะครับงานดันงานไร่ข้าวโพดงานไร่อ้อยงานไร่ มันสำปะหลังนะครับตัวนี้เราขอเป็นรถที่ เป็นดอกยางธรรมดาได้ไหมไว้สำหรับลุยอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวมาดูดอกนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะกับเมื่อกี้นะครับแตกต่างกันชัดเจนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแก้มไม่ว่าจะเป็นดอกนะครับตัวนี้นะครับนี่ นี่คือคือเป็นดอกต่ำนะครับเหมาะงานดันงานพืชไร่นะครับงานสวนต่างๆนะครับตัวนี้นะครับขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ดีนะครับถ้าเอาตัวนี้ไปลุยนาถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวว่าเอ๊ะไหนว่าออกลุยนาแล้วเห็นเห็นเห็นโฆษณาแล้วเออรถ มันลุยได้ลุยอ่าลุยได้เต็มที่เห็นโฆษณาแล้วบอกว่าลุยได้เออโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออต้องดูด้วยนะ <laughs> ถ้าเป็นดอกแบบนี้ครับการทำงานก็จะได้ไม่ค่อยเต็มที่สู้ทางดอกไฮลักไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเอาดอกไฮลักมาทำงานพื้นพื้นไร่พื้นสวนทำได้ไหมทำได้นะครับแต่การสึกหรอของดอกยางก็จะหมดไปนะครับหมดได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวเลือกที่ลุงไม้คูโบต้าเอามาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆข้ออะไรเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับเป็นตัวเลือกหรือว่าไว้ไว้สำหรับเป็นความรู้นะครับติดตัวไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ลุงไม้ก็จะเอามาแชร์เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับลุงไม้คูโบต้าขอ ลาก่อนครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon.